สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับวันนี้ ถ่ายอยู่ด้านหน้าของ อ่า ซอย สุขเกษมสิบสามนะครับผมซึ่งอ่าเป็น ทางเข้าบ้าน แอดต่อนั่นเองนะ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณสักบ่ายสองโมง อ่าเกือบจะบ่ายสามแล้วนะน่าจะประมาณสักบ่ายสามได้นะครับผม ฝนเทลงมาอย่างหนักเลยนะ ประมาณสักไม่ถึง ยี่สิบนาทีนะครับ สังเกตได้ว่าระดับของน้ำเนี่ยขึ้นมาไวมากเลยนะ เนี่ยดูระดับของน้ำนะครับผม ดูระดับของน้ำเนี่ย เนี่ยมวลของน้ำนะครับไหล ไหลมาจากศาลากลางนะผมเนี่ยครับ ไหลมาจากศาลากลาง ไหลลงมา ตามแนวนะ เนื่องจากว่า ด้วยสภาพของอากาศนะครับผม ของช่วงนี้เป็นช่วงของ ฤดู ฝนเป็นช่วงของพายุ นะครับเข้าสู่ ประเทศไทย เนื่องจากในช่วง ทางภาคเหนือนะ ทางจังหวัดน่านจังหวัดแพร่เชียงรายนะครับเรียบร้อยไปแล้วอ่วมอรไทยเรียบร้อยนะ สกลนครก็ กำลังตามมานะ เนื่องจากว่าระดับน้ำที่ ดูเหมือนว่าจะสูงไวมากเลยนะ ซึ่ง ไม่เคยสังเกตเห็นอย่างนี้มาก่อนนะ เนื่องจากว่า ทุกครั้งที่มี ฝนตกไอ้ต่อจะมาถ่ายอยู่ตลอดนะจะมาถ่ายอยู่ตลอดแล้วก็ จะสังเกตดูน้ำนะ มวลของน้ำนะมีการไหล ไหลมาจากที่สูงนะก็คือ บริเวณหอนาฬิกานะหอนาฬิกาซึ่ง ทางขึ้นไปจะเป็นศาลากลางนะ เรียกว่าเป็น ถนนเส้นหลักเลยถนนสุขเกษมนะครับผม ระดับน้ำก็ ยัง จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะในเรื่องของ น้ำท่วมฉับพลันนะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะเนื่องจากว่า ฝนตกไม่เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะแต่ว่าระดับน้ำขึ้นมาเยอะเลยนะ ทำให้มองเห็นว่า โอกาสที่จะเสี่ยงต่อน้ำท่วมฉับพลันก็มีค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับผม เนี่ย ให้ดูได้เห็นภาพชัดๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวต่อภาพไปดูด้านหน้านะครับผม ด้านหน้า เนี่ย เอาไปดูด้านหน้า ด้านหน้าบ้าง ถนนเส้น ไปยังธนาคารกรุงศรีอยุธยา ดูระดับดูน้ำนะ น้ำขึ้นไวมากเลย น้ำขึ้นไวมามากเลย จากคลองน้ำ ผมเดินมาที่ บริเวณสี่แยกสามแยกนะครับสามแยกหอนอ่าสามแยกธนาคารกรุงศรี นะ ไปดูตรงจุดนี้บ้างนะ แบบมันคลองน้ำขึ้นไวมากเลย เนี่ย น้ำไหลมา เร็วมาก จะรอดหรือเปล่า นะ ก็ น่าสนใจมากนะ ระดับน้ำ น้ำจะไหลลงมาจาก ถนนสุขเกษมนะ เข้าถนนต่อพัฒนานะ ฝนตกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะน้ำขึ้นมาแล้ว นะ ตรงนี้ยิ่งเห็นชัดนะ